มากินซอยจุกับผักสดๆรอบบ้านกันครับนี่ วันนี้มีตับกับเนื้อฮะนี่น้ำจิ้มขมๆซอยจุกับหน่อไม้บงหวานสดๆนี่สดๆเลยทุกคนมา หั่นขาเขียงกันเลยฮะวันนี้ เมื่อกี้ลองชิมไปคำหนึ่งนี่ <laughs> คำใหญ่ๆโอ้โหเลย โอ้ โหวันนี้แบบเพียวๆเลยไม่ต้องมีข้าวนะฮะ โอ้ มา นี่ โอ้ตับไปเลย มาเพื่อนๆ ดู สดก่อน อันนี้จะเป็นหน่อไม้บงหวานนะทุกคน อร่อย บอกเลย เข้ากัน ซอยจุกับหมากแข็งสดสด โอ้ยหั่นยังไงเนี่ย เอาอย่างนี้เลยแล้วกัน ในเมื่อมันหั่นไม่ได้หั่นยากนักอะ อืม อืมเขาเรียกอาหารสิงโต อืม อาหารสิงโตก็ต้องกินแบบสิงโต มา อืมหวานกรึบกรึบ อืมซอยจุกับดอกข่าอ่อน มา อืมหั่นไว้แล้วอาหารสิงโตไม่ไหว เหนียวมาก ดูเนื้อตอนใหญ่ๆ อืม สดเลย น้ำจิ้มเยอะๆโอ้ คำใหญ่โพด อืม อืม นานๆกินที อร่อยมาก หอม อืม ซอยจุ กับผักกูดมาเพื่อนๆ ใครเคยกินบ้างครับผักกูด นี่เป็นอาหารทั้งเขาเรียกว่าผักทางเหนือนะฮะผักกูด โอ้ตับ ครบรสเลยวันนี้ไม่มีสบายนางนะไม่มีผ้าขี้ริ้ว เดี๋ยวล่วงมาเพื่อนๆ คนน้ำจิ้มก่อน มาหยองอ่อนตอนเลยหูหูย อืมอย่าล่ำไรมันมา โอ้โห เต็มเครื่อง <laughs> ยังไงก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ได้นะครับผมเป็นกำลังใจให้กับผมบีบ้านะฮะ มา อืมอืม กดน้ำ เนาะ เต็มเครื่อง มันมวนท้องเพื่อนๆขอแก้ข่าวสักโบกก่อน